สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องของเรามาดูตู้ลำโพง เอส อาร์ เอ็กซ์ แปดสองแปด เอส ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตู้แฝดที่มีความนิยมสูงตัวหนึ่งในอันดับโลกเลยของตู้ลำโพงเลยก็ว่าได้นะครับ เจ บี แอล ตัวนี้นะครับ เป็นตู้แฝดที่มีโครงสร้างง่ายๆนะครับแต่ราคาหลักแสนราคาหลักแสนนะครับ จริงๆแล้วในตู้มันก็ไม่มีอะไรมาก เราจะพาพี่น้องนะครับ มาดูนะครับ reaction ของ วิดีโอท่านหนึ่ง เป็นชาวกัมพูชานะครับท่านได้ แกะแกะตู้ตัวนี้ออกมาให้ดูว่ามันมีอย่างไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราไปดูใน แบบแปลนที่ หลายๆค่ายเอามาเขียนนะครับแต่เราอาจจะไม่เห็นว่าไม่ทราบว่ามันเป็นของ original หรือเปล่านะครับเรามาดูของแท้กันเลยนะครับ นี่นะครับเขาแกะ นะครับโดยใช้ไขควงมือนะครับเพราะว่ามันเป็นตู้ใหม่เอี่ยมนะครับที่เขาบรรยายไว้ นะครับเอามาโชว์ให้ดูเนี่ย ซึ่ง ไขควงที่มือหมุนเนี่ยมันจะเกิดความผิดพลาดน้อยกว่าสว่านนะครับบางทีสว่านมันอาจจะลื่นไถล อาจจะทำให้สีเขาถลอกได้นะครับนี่เป็น เจ บี แอล แท้ๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ชาว กัมพูชาครับเขานิยมใช้ตู้แฝดมากๆเลยนะครับในสมัยที่ผมทำงานอยู่ชายแดนที่เกาะกงนะครับ ก็เห็นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเจบินหรือว่า สูตร มาตินนะครับตู้แฝดก็เป็นที่นิยมนะครับความลึกของเขามีทั้งหกสิบห้ามีทั้งเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านะครับที่เขานิยมกันแล้วก็ ล่าสุดที่เคยเห็นก็ของ L Acoustic นะครับความลึกก็ถึงแปดสิบเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับก็ เปิดออกเปิดออกแล้วนะครับ ตู้หลักแสนนี่จริงๆแล้ว เราคิดว่าข้างในมันจะต้องมีลิ้นมีอะไรมากมาย เขาไม่มีนะครับ ผมว่าคุณลักษณะของตู้เขานี่ค่อนข้างจะไม่แตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าย Nexo นะครับค่าย เจ บี แอล L Acoustic Lab Giffen อะไรต่างๆนี่นะครับผมว่าเมื่อดูดูด้านในเขาแล้วเนี่ยครับจะเป็นห้องโล่งนะครับเป็นห้องโล่งไม่มีพันธนาการใดๆเลยนะครับแต่คุณภาพเสียงที่สูงนะครับให้ เดซิเบลที่สูงให้ความดังที่สูงเนี่ย ปล่อยความดังออกมาที่สูงๆเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เดซิเบลหรืออะไรเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ คุณภาพดอกลำโพงเขาด้วยนะครับซึ่งดอกลำโพงตัวนี้นะครับในเมืองไทยเองก็เริ่มมีเริ่มมีแล้วนะครับที่ใช้เป็นแม่เหล็กประเภท นีโอไดเมียมนะครับ แม่เหล็กนีโอไดเมียมนะครับเขาว่าแม่เหล็กชนิดนี้นะครับเป็น มันจะ ส่วนมากเราจะใช้โครงปีเนียมแล้วก็แม่เหล็กธรรมดานะครับ แต่แม่เหล็กรุ่นใหม่ตัวนี้ นีโอไดเมียมเนี่ย เขาบอกว่าเป็น แม่เหล็กที่ให้ความไว นะครับที่ให้ความไวแล้วก็ความละเอียดของเสียงสูงนะครับความละเอียดของเสียงสูงมากนะครับเป็นแม่เหล็กสีเงินนะครับสีเงิน แต่ลักษณะของเขาเนี่ย ความทนทานต่อการเกิดกาไฟหรือว่าการเกิดสนิมเนี่ย เร็วกว่านะครับ ดู นะครับต้องต้องใช้มือแกะนะครับจะใช้อะไรงัดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่นะครับเดี๋ยวมันจะ เกิด บุบบิบเกิดรอย นะครับ ดูนะครับ หน้าเขาน่าจะติด ติดกาวสองหน้าหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จะทำให้มันแน่น การติดให้ดอกลำโพงแน่นเนี่ยนะครับมีข้อเสียก็คือ แกะเข้าออกยากแต่ มีข้อข้อดีของเขาคือ ลำโพงมันจะไม่ขยับเขยื้อนนะครับ ไม่เกิดเสียง สั่นสะเทือนนะครับถึงตัวดอกลำโพงมีผลมากเลยนะครับในการ ในการวางลำโพงกับตู้เนี่ย ถ้าถ้าสกรูหรือน็อตมันไม่แน่นนะครับ มันก็เสียงเพี้ยนทันทีเลยนะครับผมลองมาแล้วนะครับไม่ใส่น็อตสักดอกหนึ่งเนี่ยเสียงเพี้ยนนะครับ เช่นกันนะครับถ้าเกิด เขาใส่กาวซึ่งไม่เหนียวมากอาจจะเป็นกาวรองพื้นหรือว่าพลาสติกรอง โฟมรองดอกลำโพงเนี่ยมันจะทำให้ดอกลำโพงแนบสนิทกับไม้ นะครับเสียงจะออกมาดีนะครับอันนี้คือเทคทริคนะครับทริคเล็กๆน้อยๆเอาเรามาดูด้านในนะครับ ดูแล้วมันไม่มีอะไรพันธนาการเลยนะครับ ส่วนข้างในมีแค่ มีแค่แผ่น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แผ่นซับเสียงนะครับแผ่นซับเสียงดูเนี่ยเขาวัดความกว้างความลึกให้ดูนะครับกว้างด้านหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ความลึกก็เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบกว่านิดๆส่วนความสูงก็ห้าสิบกว่าอันนี้พอร์ตลมนะครับ สิบเซนนะครับพอร์ตลมเขาสิบเซนนะครับ เป็นตู้ที่ เขาแบ่งเป็นพอร์ตลม แยกใครแยกมันนะครับไม่รวมกันนะครับมีมีแผ่นกั้น มีแผ่นกั้นอยู่ตรงกลาง มาดูความลึกของลิ้นนะครับลิ้น สามสิบหกเซนนะครับสามสิบหกเซน นี่เป็นความลึกของลิ้นของเขานะครับ ส่วนด้านในก็เป็นห้องโล่งนะครับเป็นห้องโล่ง ลิ้นก็ไม่มีตัว ไม่มีตัวแบ่งห้องนะครับเป็นลิ้นโป่งๆโล่งๆจะเห็นว่าโครงสร้างเขาไม่ซับซ้อนนะครับ เจ บี แอล เนี่ย นะครับผมดูมาหลายๆรุ่นแล้วนะครับ เจ บี แอล นะครับไม่ว่าจะเป็น เจ บี แอล Martin นะครับหรือ เอ่อ Nexo นะครับเขา ส่วนมากห้องข้างในจะโล่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลำโพงเขาสักนิดสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ย เจ บี แอล สองสองหกแปด เอช พี แอล นะครับว่าทำไมลำโพงเขาต้อง คุณภาพเสียงดีนะครับ ก็ จริงๆแล้วคุณลักษณะพิเศษเกิดจาก เจ้าตัว นีโอไดเมียมนะครับ อันนี้ภาพที่เห็นก็เป็น spider นะครับ spider เขาจะแข็งกว่านะครับแข็งนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับก็จะมี จุดยึดนะครับที่ใส่สายนะครับสายสัญญาณนะครับแล้วก็เหล็กอลูมิเนียมหรือว่าไม่รู้เขาผสมอะไรบ้างนะครับ สีเงินตัวนี้ นะครับ แม่เหล็กนีโอไดเมียมเนี่ยเป็นแม่เหล็กสีเงินนะครับมีความไวนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมจะหารายละเอียดเกี่ยวกับแม่เหล็กตัวนี้ นะครับในการทำตู้ลำโพงมาให้พี่น้องเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับนี่นะครับคือตัวนี้นะครับราคา ในตลาดของเขาประมาณแสนหนึ่งถึงแสนสี่นะครับคิดเป็นเงินไทยนะครับแต่ก็มีบางค่ายลดราคาถึง หกหมื่นกว่าเอ้ยเจ็ดอ่าแปดหมื่นกว่านะครับตอนนี้ ที่จำหน่ายอยู่ในเมืองไทยนะครับ ก็เป็นดอกลำโพงที่เสียงดีในอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็ฝากผู้มีประสบการณ์และก็ผู้มีความรู้นะครับฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม